สวัสดีครับพบกับรายการเม้าท์ทองมองเทรนด์กับพวกเราสองคนนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันจันทร์วันที่
ใช่ครับ
18 มีนานะครับ
ครับ
ก็ ราคาทองหลังจากหลุดแถวๆ1,300 เหรียญเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก็ณตอนนี้ก็กลับมายืนแถวๆ1,000 เหนือ 1,300 เหรียญได้แล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,304 เหรียญนะครับ มีแรงซื้อกลับเข้ามา
ใช่ครับ
ก็อาทิตย์นี้มีประเด็นใหญ่ด้วยเนาะกลางสัปดาห์นะครับหลายประเด็น
หลายประเด็นเลยนะครับก็มาไล่เรียงก่อนดีกว่า
ครับ
ในช่วงกลางสัปดาห์ครับประชุมเฟด20 21 นี้ครับก็ ยังคาดว่าคงดอกเบี้ยเหมือนเดิมเนาะประชุมเฟดใช
น่าจะคงเนาะตลาดคาดการณ์ว่าคงดอกเบี้ย
่ตลาดคาดการณ์ว่าจะคงนะครับต่อมาก็จะเป็นกนง.วันที่ 20 วันเดียวกันเลยนะครับ
ครับ
ก็คาดการณ์ว่าคงเหมือนกัน
คงเหมือนกัน
ใช่คือช่วงเนี้ยดอกเบี้ยมันอยู่ในช่วงแบบ เริ่มขึ้นไม่ไหวแล้ว
ครับ
ดังนั้น
สำหรับของไทยหรือว่าของ
ทางทั่วโลกเลยนะครับ
ทั่วโลกเลยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยก็เห็นว่า นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์กันว่า อาจจะมีการปรับขึ้นก็อาจจะได้แค่ครั้งเดียวในช่วงปลายปี
ครับ
ช่วงนี้ก็ค่อนข้างคงดอกเบี้ยไว้ก่อนนะครับ
ถ้าคงดอกเบี้ยอเมริกาคงดอกเบี้ยหรือว่าเฟดคงดอกเบี้ยก็เป็นบวกกับทองถูกไหมครับตามทฤษฎี
ใช่ครับ
นะครับผม ก็ลุ้น
แล้ว ลุ้น
ขึ้นต่อ
ขึ้นต่อใช่ไหมครับ ครับแล้วก็มีวันที่ 21 นะครับตัวของ Brexit ที่จะมีการประชุมกันทางฝั่งยุโรปว่าจะ
ครับ
ให้ยืดเวลา Brexit ออกไปไหมนะครับ
27 ประเทศนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับทางฝั่งยุโรปจะมาประชุมกันในวันนั้นครับ
ครับ
ก็มาดูกันดีๆครับมีหลายประเด็นเลยช่วงปลายสัปดาห์ต้นสัปดาห์นี้ก็น่าจะเงียบนะเหมือนไม่ค่อยมีประเด็นอะไรด้วย
ครับ ครับ
ครับแล้วถ้ามาอัปเดตระหว่างวันก็หน่อยนะครับ ในวันนี้ครับมีเรื่องที่เราจะมาพูดกันสัก 2-3 ประเด็นนะครับ
ครับ
ก็เรื่องแรกครับมี ข่าวออกมาครับในส่วนของธนาคารเยอรมันใหญ่นะเบอร์ 1 เบอร์ 2 เลยนะครับเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับของ Deutsche Bank ครับกับ Commerzbank ครับได้มีข่าวว่าจะมีการควบรวมกิจการกันนะครับ
ครับ
แล้วจะมีทางรัฐบาลเข้ามาสนับสนุนด้วยในการให้ทั้งสองแบงก์เนี่ยควบรวมกันนะครับ
ทำไมเขาถึงควบรวมคุณฟิวรู้ไหมครับ
เพราะว่าหลังจากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจปี 2008 นะครับธนาคาร
อ๋อ
พวกเนี้ย
ครับ
ประสบปัญหาการขาดทุนมากอีกทั้งกองทุนสำรองขั้นที่1เนี่ยอยู่ระดับที่ต่ำมากอยู่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในรอบใหม่เนี่ยมันส่งผลกระทบแน่สองแบงก์เนี่ยโดนไปเต็มๆก่อนเลยนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าเงินสำรองก็ต่ำกว่าแบงก์อื่นอยู่แล้วถ้าเทียบโดยเฉลี่ยนะครับ
ครับหรือว่าการที่เขาควบกันเนี่ยมันจะส่งสัญญาณอะไรก่อนหน้าหรือเปล่าครับคุณฟิว
เขามองอาจจะมองว่าแบบถ้าไม่ควบตอนเนี้ย
อืม
คือทั้งสองแบงก์เนี่ยประสบปัญหาการขาดทุนอย่างยาวนาน
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างมันไม่ได้ตอนเนี้ย
ครับ
เพราะว่า เงินสำรองที่ยังต่ำอยู่เลยนะครับคือจะเพิ่มเงินสำรองคือปกติถ้าเพิ่มเงินสำรองให้สูงขึ้นตัวผลประกอบการก็ต้อง
ครับ
drop ลง
ครับ
อันนี้ตัวเงินสำรองเขายังอยู่ต่ำอยู่เลย
อืม
ยังผลประกอบการไม่โออยู่เลย
ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าประเด็นของตัวเลขเศรษฐกิจยุโรปก็ออกมาไม่ค่อยดีด้วยใช่ไหมครับโดยรวมครับผม
ใช่ครับในช่วงที่ผ่านมาก็ออกมาไม่ค่อยดีนะครับ
อืม ครับ
แต่คือตอนแรกเขาก็มองว่าอาจจะควบรวมไม่ได้นะเพราะว่าสองแบงก์เนี่ยเป็นแบงก์ใหญ่เบอร์ต้นๆอ่ะคือถ้าควบรวมจริงๆอ่ะมันไปควบคุม
อืม
market share ของทางฝั่งเยอรมันประมาณ 20%
อืมครับ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวมารัฐบาลช่วยสนับสนุนด้วยนะ
อ่าครับ
ก็
ก็น่าติดตาม
ลุ้นกันเรื่องนะใช่ตัวนี้ครับแล้วก็มีข่าวจากทาง
ครับ
Fox Business ออกมานะครับว่า ทำเนียบขาวครับเชื่อมั่นว่าในส่วนของการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยจะทำให้ดาวโจนส์พุ่งอีก
ครับ
2,000 จุดนะครับ
อืม
จากตอนนี้ประมาณ 25,000 ใช่ไหมครับประมาณนะครับก็ถ้าพุ่ง
ประมาณนั้น
2,000 จุดใช่
ประมาณ 27
นะครับ 27,000 ก็เป็นปัจจัยที่น่าสนนะเพราะเขามองว่า
ครับ
ทางทรัมป์อ่ะแล้วทางนักเศรษฐกิจของเขาอ่ะเขาบอกว่า ตัวของตลาดเนี่ยยังไม่ตอบรับข่าวของสงครามการค้าเข้าไปครับคือเขามองว่าแบบ เขายังไม่ได้เปิดเผยดีลอะไรเลยอ่ะมีแค่แบบข่าวเบื้องต้นอะไรเงี้ย
อืม ครับผมว่าที่เขาออกมาคาดการณ์แบบเนี้ยเพราะว่า ข้อตกลงที่คุณทรัมป์จะตกลงกับ ฝั่งจีนเนี่ยยังไงคุณทรัมป์ไม่ยอมเสียเปรียบแน่นอน
ใช่ครับมันจะได้เปรียบ
นะครับต้องเป็นประโยชน์ต่อคนอเมริกาแล้วก็เศรษฐกิจอเมริกาแน่นอนนะครับเขาเลยมองว่า
บริษัทอเมริกา
หุ้นตลาดหุ้นน่าจะปรับตัวขึ้น
ใช่เขามองว่าตลาดหุ้นอาจจะปรับตัวขึ้นแต่บางคนเขาก็นักวิเคราะห์บางคนเนี่ยเขามองว่า
นะครับ ครับ
โอเวอร์เกินจริงหรือเปล่าปรับขึ้น
อืม
2,000 จุดเลยนะเนี่ย
ก็เดี๋ยวรอดู ว่าจริงหรือเปล่าเนาะ
ใช่รอดูเขาบอกอีกประมาณ 3-4 สัปดาห์นะตามที่ทรัมป์บอกก็ประมาณช่วงเดือนเมษายนนั่นแหละ
อ่า ก็ เดือนเมษาแหละนะครับที่จะคุยกัน
นะครับ ในส่วนของ ดาวโจนส์ก็คือถ้าออกมาบวก 2,000 จุดนี่เราก็คงต้องพูดว่ามันเป็นปัจจัยกดดันทองคำนะ
อืมใช่
แต่มันจะออกมา 2,000 จุดจริงเหรอ
เดี๋ยวรอดู
เพราะ ว่ามันก็ค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนนี้
ได้ครับ
ถ้ามาดูในทางเทคนิคกันหน่อยนะครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ในทางเทคนิคหลังจาก กลับมายืนแถวแถว1,300ได้แล้วยืนเหนือได้แล้วก็มีโอกาสลุ้นไปต่อก็ตอนแรกหลายคนก็รอดูแถวๆเนี้ยแถว1,293เนี่ยถ้าหลุดเนี่ย
ครับ
คือน่าจะหลุดยาวเลยแต่ทีนี้มีแรงซื้อกลับเข้ามาอันนี้สังเกตเห็นว่าเป็น
ใช่
price pattern head and shoulder ใช่ไหมครับก็คือถ้าหลุดช่วงเนี้ย
ใช่ครับ
มันอาจจะหลุดยาวลงมาแถวๆนี้เลยถ้าหลุดแถวๆ1,293เนี่ยผมให้เป็นเราไกลๆเลย1,276เลยเป็นรับใหญ่ๆนะครับผมแต่ว่าพอดีมีแรงซื้อกลับเข้ามาและสามารถยืนเหนือแถวๆ1,300เหรียญได้อะ
ใช่
ก็ sentiment ค่อนข้าง เปลี่ยนนิดนึงนะครับ
เปลี่ยนแล้ว
ก็ยังมองว่าวันนี้ให้แนวรับใกล้ๆ 1,298 เหรียญ
ครับ
นะครับถ้าเป็นราคา 96.5 ก็อยู่ที่ 19,480 นะครับ
ครับ
รับที่ 2 ก็เป็นบริเวณแถวๆ 1,293 นะครับถ้าเป็นราคา
ครับ
96.5 ก็อยู่ที่ 1,420 นะครับ ส่วนแนวต้านผมมองแถวๆ high เดิมก่อนหน้านี้นะครับบริเวณนี้ 1,312 เหรียญนะครับ
อืมครับ
ถ้าเป็นราคา 96.5 ก็อยู่ที่ 19,610 บาทนะครับส่วนต้านที่ 2 ไกลๆเลย 1,320 เหรียญบริเวณนี้ นะครับถ้าเป็น 96.5 ก็อยู่ที่ 19,700 นะ
โอเค
ก็เชื่อว่ามีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อแหละน่าจะไปต่อ
จะไปต่อใช่ไหมครับ
นะครับน่าจะไปต่อขึ้นไป test แถวๆ 1,320 เลยมองขึ้นนะครับช่วงนี้นะครับผมก็สรุปสั้นๆคนที่ซื้อไว้ก่อนอันนี้ก็ถือลุ้นได้นะครับสำหรับคนที่พอร์ตยังว่างก็หาจังหวะ
โอเคครับ ครับ
ย่อตัวเล็กน้อยก็ทยอยซื้อเก็บเข้าพอร์ตนะครับ นะครับก็สำหรับวันนี้เราสองคนมีเพียงเท่านี้ครับก็จากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ